สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับโบอีกแล้วค่ะกับที่นี่ที่เดิมค่ะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะและแน่นอนนะคะวันนี้นะใครที่กำลังมองหานะรถยนต์ซีดานค่ะที่เป็นขนาดรถยนต์ที่เป็น D segment นะคะและที่สำคัญต้องบอกว่าสองรุ่นสองคันวันนี้ที่โบจะพาทุกคนไปดูกันเป็นทั้งสองรุ่นทั้งสองคันนะที่จะตอบโจทย์ทุกปัญหาของคุณเลยไม่ว่าคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ใหญ่ขึ้นนะคะและมองหารถยนต์ที่มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะคะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะแล้วก็รวมไปถึงตัวถังที่ใหญ่ขึ้นนะเป็นขนาด D segment ค่ะแล้วก็นะคะยังให้ในเรื่องของนะคะการเตือนการออกนอกเลนนะคันหนึ่งมีกล้องรอบคันนะคันหนึ่งมีในส่วนของสัญญาณการเตือนออกนอกเลนเรียกได้ว่ามีให้คุณมาครบแล้วค่ะและแน่นอนเลยว่าสองคันนี้นะคะเป็นสองคันที่คุณมักจะเอามาเปรียบเทียบกันบ่อยๆนะถ้าคุณจะซื้อรถสักหนึ่งคันคุณจะกินกันไม่ลงเลยว่าคุณจะเลือกรุ่นซ้ายหรือคุณจะเลือกรุ่นขวาดีค่ะแล้ววันนี้ค่ะผมพาทุกคนนะคะมาอยู่กับนะคะรถยนต์ D segment นะของทั้งสองค่ายนะชั้นนำในประเทศไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวนี้เลยค่ะ Nissan Teana นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เอ็กซ์ แอล คันนี้ค่ะนะคันนี้มากับเครื่องยนต์นะ สองพัน ซีซี เหมือนกันเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เป็นตัว D segment เหมือนกันค่ะหรือว่าจะเป็นด้านขวามือของโบค่ะคันนี้นะคะเป็นเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ค่ะทั้งสองคันเป็นปี สองพันสิบแปด ทั้งสองคันเลยค่ะเอาละค่ะคันนี้เดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะไปเจาะลึกสเปคกันดีกว่าค่ะว่าทั้งสองคันนี้นะคะมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันบ้างและใครนะคะจะกินกันลงไหมเดี๋ยวต้องไปดูกันเลยค่ะ มากันที่คันแรกก่อนเลยค่ะทุกคน คันนี้คือ Nissan Teana นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล นั่นเองค่ะ คันนี้นะมาในขนาดสีดำค่ะนะสำหรับคันนี้นะทุกคนดูได้เลยค่ะนะคะบริเวณด้านหน้ารถค่ะ มีกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นเนาะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ กระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้บริเวณหน้ารถมันดูกว้างขึ้นนั่นเองค่ะเพราะรถเป็นสีดำจะทำให้ขนาดรถมันดูเล็กลงนะ เพราะฉะนั้นการมีกระจังหน้าที่เป็นแบบนี้ จะทำให้หน้ารถของคุณดูใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟหน้านะก็เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ข้อดีของตัว แอล อี ดี เนี่ยนะเวลาคุณขับรถออกต่างจังหวัดเนี่ยนะคะคุณจะทำให้คุณนะเห็นในเรื่องของสมรรถอ่าเขาเรียกว่าทำให้คุณมีสมรรถนะในการขับขี่นะคะที่มันดีขึ้นแล้วก็มีทัศนวิสัยในการมองนะบริเวณด้านหน้าได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะนะและก็มาในส่วนของนะไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของไฟ daytime นะไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านล่างค่ะ ก็เพิ่มในเรื่องของนะคะรูปทรงนะคะแล้วก็ดีไซน์ของรถคันนี้ค่ะ ให้มันดูเก๋ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้มากับล้อแม็กอลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะนะคะและที่สำคัญไฮไลท์พิเศษของเจ้าเทียน่าเลยที่ต้องบอกว่านะคะ มันเป็นอะไรที่โบมองว่ามันเป็นจุดสำคัญเลยก็ว่าได้ ที่กินขาดเลยเนี่ยสำหรับในเรื่องของบริเวณนี้เลยทุกคนเห็นกระจกข้างเนาะกระจกข้างเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวรถนะคะเป็นปกติแหละนะคะ ก็คืออ่าพับแล้วก็ปรับไฟฟ้าแต่ข้อสังเกตของเจ้าเทียน่าคันนี้นะทุกคนเห็นติ่งตรงนี้ไหมนะหลายคนเอ๊ะอันนี้อันนี้มันคือติ่งอะไรจริง ๆ ค่ะนะเทียน่าคันนี้ค่ะมีความพิเศษก็คือในเรื่องของกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศาเลยมาไปดูกันที่ในส่วนของเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี กันต่อ ว่าบริเวณด้านนอกจุดต่อจุดเลยนะคะเขามีอะไรที่เหมือนกันหรือมีอะไรที่เด่นกว่าด้อยกว่าเจ้าเทียน่าคันนี้บ้างเดี๋ยวดูกันเลยค่ะเอาละค่ะคราวนี้เรามาชี้จุดกันดีกว่านะคะ ว่าบริเวณด้านนอกตัวถังนะของเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะคะ มันเป็นยังไง แล้วมันมีอะไรที่เหนือกว่า หรือมีอะไรที่ยังขาดไปถ้าไปเทียบกับเจ้าเทียน่านะที่เป็นตัว สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สำหรับ Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสีเทาควันบุหรี่นะคะ เป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีเขาเรียกว่าอะไร เป็นสีพื้นฐาน เป็นสี standard เลยนะคะ ที่เป็นสีที่นะใช้ยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ จะจะใช้แบบว่าขับเคลื่อนตอนไหนก็ไม่น่าเบื่อนะคะ จะใช้ไปกี่ปีกี่ปีก็ไม่ได้เบื่อ เพราะว่ามันเป็นสีมาตรฐานคันนี้ปี สิบแปด แล้วเนาะ อันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ค่ะสำหรับด้านหน้าให้มาเหมือนกันเลยค่ะ กับไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เลนนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Camry เนี่ยเขาจะย้ายชุดไฟทุกอย่างขึ้นมาอยู่บริเวณด้านบน ถ้าเจ้าเทียน่าเนี่ยนะคะเขาจะแยกกันระหว่างในส่วนของไฟเลี้ยวไฟ daytime และไฟตัดหมอกไปอยู่ข้างล่าง ด้านบนเนี่ยจะเป็นไฟส่องสว่างกลางวันและกลางคืนอย่างเดียว แต่ Camry เนี่ยนะคะตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ daytime running เนาะ ก็คือเป็นไฟที่ใช้เวลาส่องสว่างในตอนกลางวันก็คือเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนั่นแหละ Camry กระจังหน้าจะมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนเห็นในเรื่องของเส้นโค้งเนี่ย ถ้ามองกันในเรื่องของหน้ารถนะมองว่า Camry เนี่ยมันจะให้ในเรื่องของความสปอร์ตความเท่อ่านะคะล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันค่ะ Camry กระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวเหมือนกัน แต่ข้อที่ Camry ไม่มีแต่เจ้าเทียน่ามี ก็คือในเรื่องของกล้องนะคะบริเวณรอบคันหรือ สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นข้อด้อยที่ต้องบอกเลยว่า Camry สู้ไม่ได้ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะเทียบกันจุดต่อจุดเหมือนเดิมเลยค่ะว่า Nissan Teana สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เขาจะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างแล้วดีไซน์คันไหนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้โบก็พาทุกคนนะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านในค่ะ ของเจ้าตัวนะคะ Nissan Teana ค่ะ สองจุดศูนย์ นะคะ เอ็กซ์ แอล คันนี้ค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ สิ่งที่ทำให้ว้าวมากก็คือในเรื่องของนะคะขนาดของห้องผู้โดยสารของเจ้าเทียน่าคันนี้นะ ข้างนอกเนี่ยมันดูใหญ่แล้วนะทุกคน เข้ามาด้านในเนี่ยมันให้อารมณ์ในเรื่องของความใหญ่ที่แบบใหญ่แบบบอกไม่ถูกนะ มันดูใหญ่ไปหมดเลยนะคะ ก็ไม่แปลกหรอกที่เขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ให้นะคะ เพราะรถเนี่ยมันใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็นะไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเนี่ยโบมองว่ามองแล้วมันมีความกว้างที่ที่พอสมควรเหมือนกันนะยื่นไปสุดมือก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะเนาะแล้วก็สำหรับในส่วนของ legroom นะคะพื้นที่ห้องโดยสารด้านในสำหรับคนขับนะคะ ชอบอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเบาะเบาะเขาเนี่ยออกแบบมาแบบให้โอบกระชับคนขับได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็โบมองว่านะคะคันนี้เนี่ยนะข้อ ข้อสังเกตก็คือเขาเนี่ยจะมีในส่วนของการเซตตั้งค่าเบาะนะคะได้สองตำแหน่งเลยนะคะ มีการเซตคนแรกการเซตคนที่สองหลายคนงงว่าคืออะไรเดี๋ยวบอกก่อนนะคะการเซตตั้งค่าเบาะเนี่ยค่ะทุกคนขานะคะมันเอาไว้สำหรับการที่หนึ่งสมมติบางทีรถหนึ่งคันเราขับสองคนคุณพ่อกับคุณแม่ขับพ่อกับลูกขับแม่กับลูกขับนะคะ เราสามารถเซตค่าได้เลยว่านะเราจะอย่างโบเนี่ยอ่ะโบมีตำแหน่งที่พอดีและโบปรับพอดีและไม่ว่าจะเป็นความยาวความสูงนะคะมองกระจกข้างซ้ายขวาโบเห็นพอดีแล้วโบก็จะเซตนะคะเพราะเราเป็นคนขับหลักแล้วเซตไปที่นะคะอ่า คนที่หนึ่งนะก็กดเข้าไปเลย สมมติเวลาเราขึ้นรถเนี่ยไม่รู้แหละว่าเราเราใครจะขับรถเราบ้างไม่รู้เรากดไปที่อ่า set setting แรกนะคะมันก็จะปรับให้เป็นในระดับที่คนขับคนแรกหรือว่าเป็นตัวเราที่เป็นคนขับหลักเนี่ยนะคะตั้งเอาไว้เราก็ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะแล้ววันนี้ฉันต้องปรับเบาะสมมติวันนี้คุณพ่อเอารถไปใช้ ฉันก็ต้องมานั่งปรับแล้วนะคะ ว่าแบบโอ๊ยรถมันยาวเอาเบาะมันสั้นไปเบาะมันกว้างไปเตี้ยไปอะไรไป เราเซตเป็นของเราได้เลย คราวนี้ค่ะนะคะความพิเศษของเจ้าเทนน่าอย่างหนึ่งก็คือนะคะ สมมติว่าเราขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยเราสตาร์ทกด push start ปั๊บเบาะเนี่ยเขาจะปรับกลับมาเป็นตำแหน่งมาตรฐานอัตโนมัติแล้วก็ให้เราไปเลือกตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเทียน่าคันนี้เนาะนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะทุกคนค่ะนะคะ มาดูกันที่ในส่วนของคอนโซลกันดีกว่านะคะเทียน่าคันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าระบบด้านข้างเนี่ยเขามีอะไรให้เยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเตือนนะคะ สัญญาณเตือนรอบคันนะคะ หรือว่าโหมด Eco อันนี้มีโหมด Eco ให้ด้วยนะเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีค่ะม่านหลังไฟฟ้าก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ๊บมันก็จะเปิดขึ้นปั๊บนะคะ ระบบการลื่นไถลและไฟหน้าปรับสูงต่ำการที่มีคุณมีไฟหน้าปรับสูงต่ำอะค่ะคุณปรับไฟหน้าสูงขึ้นนิดนึงมันจะทำให้คุณเห็นบริเวณด้านหน้านะคะได้มากขึ้นบางทีเดี๋ยวโบเป็นผู้หญิงโบตัวเตี้ยโบนั่งแบบนี้ใช่ป่ะบางทีเนี่ยนะคะสายตาโบเนี่ยมันจะอยู่ระดับตรงกับพวงมาลัยแล้วทุกคนนะแต่เบาะมันก็ปรับขึ้นได้แหละแต่มันก็คงไม่ได้เหมือนแบบคุณผู้ชายที่มีสรีระที่สูงขึ้นหรือรถมันไม่ได้สูงขึ้นตามนึกออกปะนะคะบางทีเนี่ยเราขับต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับไฟหน้านะให้มันอยู่ในระดับสายตาสาดไปในในส่วนของสายตาข้างหน้าตามที่เรามองเห็นได้ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ก็มีข้อระวังเหมือนกันนะคะ ว่าอย่าปรับสูงจนเกินไปนะ ต้องเกรงใจรถที่เขาสวนมาบ้างนะคะ และนอกจากนั้นเองค่ะนะประตูหลังก็มีในส่วนของที่กดกดปุ๊บนะคะแล้วก็ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระท้ายเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นเองอัตโนมัติให้คุณด้วยนะสำหรับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยค่ะนะมีรับเสียงมีเพิ่มเสียงลดเสียงมี cruise control ให้และเจ้าเทน่าคันนี้เนาะมาตรวัดอะไรต่างๆนะบัวชอบในเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรวัดนะคะหรือว่าเรื่องของตัว digital display ที่เขามีให้เนาะอันนี้ค่ะนะคะบริเวณหน้าจอนะคะ สมมุติว่าคุณขับรถไปปุ๊บนะคะคุณกดเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน ให้ดูหน้าจอนะคะเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ยนะคะ ในส่วนของบริเวณนะคะการเตือนนะคะอย่างแรกเลยที่มันจะหายไปก็คือในเรื่องของม่านม่านบังแดดหลังไฟฟ้าเมื่อคุณเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บเนี่ยม่านม่านบังแดดเนี่ยมันจะกดลงอัตโนมัติเพื่อให้คุณมองเห็นนะบริเวณกระจกหลังไปถึงด้านหลังคราวนี้ค่ะขยับมาดูในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างค่ะหลายคนคงจะงงอย่างนี้นิดนึงต้องบอกว่าที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราอะค่ะเรามักจะนะคะเปลี่ยนให้เสมอนะคะเมื่อเราซื้อเข้ามาแล้วยังไม่ใช่หน้าจอที่เป็น Android แบบนี้ค่ะวันนี้เราจัดให้เลยค่ะแถมหน้าจอ Android แล้วนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะถ้าบางคนตามมาจากคลิปที่โบอัดไปก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นในส่วนของหน้าจอ Android แต่ตอนที่เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าจอ Android เป็นระบบทัชสกรีนค่ะแล้วหลายคนมองว่าเอ๊ะแล้วหน้าจอ Android เปลี่ยนใหม่แบบนี้มันตรงรุ่นหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดสมมติคุณเข้าเกียร์ถอยหลังไปกล้องสามร้อยหกสิบจะใช้ได้ปกติหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเมื่อกี้ทำให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งอะปึ๊บเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะหน้าจอสามร้อยหกสิบนะคะรอบคันใช้ได้นะคะแล้วก็บริเวณนะคะกล้องมองหลังก็ใช้ได้ปกตินะคะทุกคนขามันตรงรุ่นมาเลยนะสำหรับเจ้าตัวนะคะนิสสันนะคะตัวเทียน่า สองจุดศูนย์ นะคะตัว เอ็กซ์ แอล คันนี้ค่ะทุกคนคันนี้ค่ะแอร์เป็น Duo แยกซ้ายขวาอิสระเป็นระบบออโต้ค่ะนะคะโบชอบนะในเรื่องของหน้าปัดและ body ตรงนี้ค่ะมันเป็นในส่วนของแบบเป็นเงาอ่ะเออนะคะ ทำให้ดูแบบดูสวยดูหรูดีนะคะ แต่ก็ต้องคอยทำความสะอาดนิดนึงบางทีเป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายค่ะ และสำหรับบริเวณตรงนี้ค่ะ ก็มี ยู เอส บี ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะนะคะ มี ยู เอส บี ให้นะ มีที่จุดบุหรี่ให้เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าแค่หน้าจอ Android ที่มันต่อบลูทูธได้ อันนี้ ยู เอส บี ก็แทบไม่จำเป็นแล้วเนาะ บางทีเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์สำรองเฉยๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่าของเจ้าตัว Nissan Teana นะคะ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล คันนี้ค่ะ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนและหรูหราขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารนะคะ ด้านหลังค่ะของเจ้าตัวนะคะ Nissan Teana ค่ะ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล คันนี้ปี สิบแปด ค่ะ เข้ามาด้านหลังก็ยังตกใจเหมือนเดิมค่ะ กับห้องผู้โดยสารและฐานห้องผู้โดยสารที่มันรู้สึกกว้างนะ จริงๆเบาะหน้าโบว่ามันก็ใหญ่แล้วนะ ซ้ายขวาเนี่ยคือใหญ่หมดเลยนะ แต่ว่าเบาะหลังเนี่ยนะคะมันก็ให้ในเรื่องของความนั่งสบายอยู่พอสมควรเอ้ยอันนี้ชอบเบาะจริงๆเพราะว่ามองว่ามันมันรู้สึกว่ามันมีแบบแบบเขาเรียกว่าเบาะมันมันจะแยกซ้ายขวาทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ยมันเพิ่มในเรื่องของการกระชับในเรื่องของพื้นที่นะคะคนนั่งได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่วางแก้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นที่วางแก้วปกติค่ะแอร์นะคะด้านหลังก็มีให้เรียบร้อยสองช่อง แต่จุดสังเกตในเรื่องของเทียน่าคันนี้ค่ะที่โบชอบคือในเรื่องของนะคะ ห้องผู้โดยสารที่มองว่ามันให้ทั้งในเรื่องของความยาวแล้วก็ความสูงไว้อย่างดีมากๆเลยเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูกันที่นะคะบริเวณนะคะ ด้านในของเจ้าตัว Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด กันบ้างดีกว่านะไปเทียบกันจุดต่อจุดต่อจุดเลยว่าอะไรที่เทียน่ามีนะคะ Camry ไม่มีอะไรที่ Camry มีและเทียน่าไม่มีเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะตอนนี้โบก็พาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณห้องผู้โดยสารด้านในของเจ้าตัว Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด คันนี้ก็แล้วค่ะ เข้ามาอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะก็นะคะที่แตกต่างแน่นอนคือเป็นในเรื่องของสีเบาะค่ะ Camry ตัว สองจุดศูนย์ จี เนี่ยเขาจะมาเป็นเบาะสีน้ำตาลแล้วนะคะ เพราะอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะคะ ปี สองพันสิบแปด เนาะเทียน่าจะเป็นเบาะสีดำอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แต่สีเบาะโบชอบแบบนี้มากกว่าโบชอบสีนี้มากกว่าค่ะทุกคน เพราะว่ามันดูมันดูแบบมันดูให้อารมณ์แบบรถหรูรถยุโรปแต่สิ่งหนึ่งที่เข้ามาด้านในแล้วคะแนนอาจจะให้ได้ไม่เท่าเจ้าตัวเทียน่าก็คือในเรื่องของลายไม้ บางคนอาจจะชอบลายไม้นะแต่ส่วนตัวโบมองว่าโอเคได้ลายไม้ได้แต่ว่าเราอยากได้ลายไม้ที่มันเป็นเป็นเป็นสีดำแต่อย่างเจ้าตัวเทียน่าเมื่อกี้นะคะบริเวณคอนโซลเนี่ยเขาจะตัดด้วย Kevlar อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ และสำหรับบริเวณนะคะด้านในนะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเหมือนกันค่ะนะคะมีการเซตตำแหน่งให้ได้เหมือนกันสองตำแหน่งเช่นเดียวกันค่ะนะคะแล้วก็เรื่องของระบบบริเวณด้านข้างตรงนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีในส่วนของระบบนะคะที่กระจกมองข้างเนี่ยปรับออโต้นะของ Camry อะค่ะทุกคนข้อดีก็คือสมมุติถ้าคุณเข้าเกียร์ถอยหลังไปปุ๊บเนี่ยนะคะในส่วนของกระจกมองข้างทั้งสองข้างเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าปรับลงให้คุณเห็นในส่วนของล้อหลังโดยอัตโนมัติเลย อันนี้ก็เป็นข้อดีเนาะเราไม่ต้องมานั่งคอยปรับบางทีเราใช้ชีวิตปกติเราขับรถปกติเนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยเราจะเอาไว้มองแค่บริเวณนะคะอ่าเส้นของรถนะคะจนถึงบริเวณด้านด้านหลังนะคะมันอาจจะไม่ได้มองเห็นไปถึงเนื้อเรื่องของล้อแต่ถ้าเกิดเวลาเราถอยเนี่ยบางทีเนี่ยมันจำเป็นนะที่อาจจะต้องนะคะทำให้กระจกมองข้างเนี่ยมองไปได้เห็นถึงล้อหลังแล้วก็ฟุตบาทนะคะเพื่อนะคะความปลอดภัยนะคะแล้วก็ความแม่นยำในการถอยจอดนั่นเองอันนี้เป็นข้อดีนะของ Camry นะที่รู้สึกว่ากินขาดเหมือนกันนะคะและสำหรับบริเวณหน้าจอ display ค่ะของ Camry เนี่ยจะเป็นหน้าจอที่เป็นระดับสายตาเดียวกันนะคะบริเวณนะคะด้านในเนี่ย บริเวณด้านในเนี่ยก็จะมีหน้าจอเล็กๆเอาไว้แสดงในเรื่องของนะคะประตูอันไหนเปิดประตูอันไหนไม่เปิดแต่ถ้าเจ้าเทียน่าผมมองว่ามันให้ในเรื่องของการบอกระยะอะไรต่างๆได้ดีกว่าเจ้าตัวเจ้าตัว Camry นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่นะคะ หนึ่งแแสนเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสำหรับ Camry ค่ะ และสำหรับพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเจ้าตัว Camry ทุกคนนะคะตัว Camry เนี่ยนะคะก็เป็นกับ Teana เนี่ยพวงมาลัยเหมือนกันไหมก็ไม่ได้เหมือนกันนะ Teana เนี่ยในระบบต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่ามี cruise control มีอะไรให้นะคะแล้วก็นะคะเป็นในส่วนของนะคะ ขนาดของพวงมาลัยผมมองว่า Teana ให้ขนาดของพวงมาลัยมาใหญ่กว่าเจ้าตัว Camry อันนี้แล้วแต่ทุกคนชอบเลยนะคะเพราะทั้งสองคันเนี่ยเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีเหมือนกันนะคะ และนะคะสำหรับบริเวณนะไฟหน้านะคะก็ปรับสูงต่ำนะคะแล้วก็เป็นไฟหน้าออโต้นะคะของเจ้าตัว Camry นะคะ และถัดมาที่คอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางของ Camry คันนี้ค่ะทุกคนค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราจัดให้เสมอค่ะ Camry สองจุดศูนย์ จี ค่ะทุกคนถ้าทุกคนไปออกป้ายแดงมาหรือใครที่ใช้ป้ายแดงอยู่หรือมีเพื่อนนะคะมีพี่มีญาติใช้ป้ายแดงอยู่อ่ะคุณอาจจะมองไม่เห็นว่าเอ๊ะทำไมหน้าจอของเขามันไม่ใช่หน้าจอแบบนี้ล่ะไม่ใช่ touch screen ไม่ใช่ Android ล่ะอันนี้เราเปลี่ยนให้นะคะทุกคนอันนี้เราเปลี่ยนให้เลยนะหน้าจอนี้เนี่ยนะคะเป็นหน้าจอ Android ค่ะเหมือนเดิมเลยใส่ซิมได้เล่น YouTube ได้เล่น Netflix ได้นะคะเข้า Google เปิดในวีได้ปกติเลยบนหน้าจอนี้นะคะเพิ่มความสุขให้กับนะคะลูกๆของคุณเลยนะช่วงนี้เนี่ยโรงเรียนใกล้จะเปิดละเผื่อใครได้ไปเป็นเจ้าของไปรับลูกกลับจากโรงเรียนเอาลูกใส่คาร์ซีทปุ๊บเปิด YouTube ให้ลูกดูปั๊บรับรองเลยว่าลูกไม่กวนเราขณะขับขี่แน่นอนนะคะ และสำหรับบริเวณนะแอร์นะอันนี้ก็เป็นแอร์ออโต้แล้วในเรื่องของแผงแผงแอร์ตรงนี้นะโบให้คะแนนในส่วนของเทียน่ามากกว่าในเรื่องของความหรูหรานะคะเราให้คะแนนในส่วนของเทียน่ามากกว่าอันนี้มันยังเป็นแบบดูเป็นโหมดปกติอยู่นะคะทุกคนค่ะแต่ว่าแอร์เนี่ยเขาก็แยกซ้ายซ้ายขวานะคะแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตัวนะคะ Camry คันนี้เนาะอันนี้เป็นในส่วนของม่านหลังไฟฟ้านะก็ทำงานเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอ่ะพออันนี้ก็เหยียบเบรกแล้วนะทั้งสองคันเบรกมือนะเหยียบที่เท้าเหมือนกันนะทุกคนนะหลายคนเนี่ยงงยิ่งน้องๆที่แบบอยากจะเปลี่ยนรถเป็นคันที่ใหญ่ขึ้น อยากจะได้รถ D segment ละได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เป็นผู้จัดการแล้วหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะเปลี่ยนรถใหม่แล้วอยากได้รถที่ใหญ่ขึ้นแต่รับปีใหม่ขึ้นนะแต่ก็งงปกติเบรกมือเป็น manual ไม่ก็ไฟฟ้ากดเอ๊ะ Camry ทั้งเทียน่าเบรกมือมันอยู่ตรงไหนวะจะเข้าเบรกมือเป็นยังไงมันอยู่ที่เท้านะคะบริเวณข้างซ้ายนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะคราวนี้นะมาดูในส่วนของเกียร์แล้วกันนะคะ Camry ปีสิบแปดเนี่ยระบบเกียร์เขาจะเปลี่ยนไปแล้วทุกคนดูปุ๊บ โบเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะคะสัญญาณการเตือนดังปุ๊บ Camry เนี่ยนะคะอันนี้กล้องมองหลังมีให้ครบแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติจะเป็นเจ้าตัว Teana จะมีกล้องรอบคันให้ด้วยนะอันนี้ต้องบอกว่า Camry เนี่ยแพ้นะคะทุกคนคะนะคะเพราะว่าเขามีรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ Camry เนี่ยจะมีแค่กล้องถอยแล้วก็ระบบการเตือนออกนอกเลนต่างๆเฉยๆแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้แค่นั้นเองเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะว่า Camry คันนี้เนี่ยเขาจะกว้างใหญ่เท่าตัว Teana หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านในเนี่ยของเจ้าตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด กันแล้วค่ะ เข้ามาด้านในก็ยังเห็นกลิ่นอายความเป็น Camry เนาะก็คือในเรื่องของลายไม้นะคะทุกคนค่ะ แต่อย่างที่บอกแหละโบชอบเบาะสีนี้นะคะโบมองว่าเบาะเนี่ยของ Isofix ด้วยนะคะ เท่าที่สังเกตเนาะของ Camry นะคะอ่ะ โบอ่ะชอบในเรื่องของสีเบาะของ Camry นะมันดูแบบมันดูเป็นสีที่แบบโอเคอะสีมันสวยอะว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเนาะนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอะไรหรอกนะคะ เข้ามาด้านใน นะคะ อันนี้ก็มีที่เก็บสัมภาระมีที่เก็บเหรียญอันนี้ดี อันนี้ให้คะแนน Camry นะ มีที่เก็บเหรียญให้ด้วยเพราะบางทีเราเราไปซื้อของมาไม่รู้จะเอาเหรียญเก็บไว้ไหนใส่ลงไปในกระเป๋าก็โอ้มันเยอะเหลือเกินนะคะ อันนี้เจ้าตัว Camry เนี่ยเขาก็เลยมีช่องเก็บเหรียญไว้ให้ อันนี้ดีค่ะ มีฝาปิดให้ด้วย และสิ่งหนึ่งที่ Camry มีให้แต่ Teana ไม่มีเมื่อเข้ามาถ้าคุณจะเห็นก็คือในเรื่องของม่านนะซ้ายขวา Camry เนี่ยเขามีให้นะ แต่ Teana ยังไม่มีให้ค่ะ แล้วก็สำหรับที่วางแขนตรงกลางนะ ก็มีช่องใส่แก้วให้เหมือนกันนะทั้งสองคันแต่ว่า Camry เนี่ยจะดูหรูกว่านะ Teana ก็จะเป็นพลาสติกแบบธรรมดาค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารสำหรับโบนะโบมองว่า Teana เนี่ยน่าจะมีพื้นที่ใช้สอยภายในห้องผู้โดยสารที่มากกว่า Camry แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันจากจากจากโครงสร้างของเขากันเลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเอาเป็นความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะโบมองว่าเจ้าตัว Camry เนี่ยจะให้พื้นที่ในเรื่องของความยาวและความกว้างรถอาจจะแคบกว่า Teana นิดนึงแหละแต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะแล้วก็มีแอร์บริเวณด้านหลังให้เหมือนกันม่านหลังไฟฟ้ามีให้เหมือนกันแล้วนะคะทั้งสองคันนี้เลยเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะคะไปดูกันที่นะคะบริเวณนะคะห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันค่ะว่าเจ้าตัว Teana นะ สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล กับตัว Camry สองจุดศูนย์ จี จะแตกต่างกันยังไงรวมไปถึงในเรื่องของเครื่องยนต์และโปรโมชั่นสุดพิเศษท้ายคลิปไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้โบก็พาทุกคนนะคะมาอยู่กันที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้าตัวนะคะนิสสันนะคะ Teana สองจุดศูนย์ เอ็กซ์ แอล คันนี้ค่ะ ด้านในนะคะอันนี้ต้องบอกว่านะคะก็มีถาดเก็บสัมภาระอ๋อแต่ว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าด้านในรถก็ใหญ่แล้วนะคะแล้วก็บริเวณรถเนี่ยตัวถังรถก็ใหญ่แล้วแต่ว่าในเรื่องของถาดนะคะรองเท้าหรือห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะก็ให้มาใหญ่เหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็อันนี้ความพิเศษของเขาก็คือในเรื่องของเบาะหลังที่มันพับได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่นะคะกำลังจะมองหารถที่มันอเนกประสงค์ด้วยแหละมันก็เหมือนได้รถซีดานห้าประตูเลยนะคะเพราะเบาะหลังพับได้สองฝั่งเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนนะไปดูที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้าตัวนะคะอ่า Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะโบก็พาทุกคนมาอยู่ที่ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายของเจ้าตัว Camry นะคะตัว สองจุดศูนย์ จี คันนี้ต้องบอกว่าคะแนนห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยโบให้ Teana เลยนะคะเพราะว่าเขาใหญ่กว้างกว่าใหญ่กว่ากว้างกว่าและที่สำคัญเบาะหลังเขาพับได้นะถ้าเป็น Camry สองจุดศูนย์ จี เบาะหลังอ่ะเขาจะพับไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอเนกประสงค์กว่าเนี่ยโบยกให้เจ้าตัวนะคะนิสสัน Teana เลยนะเพราะนอกจากนะคะพื้นที่ภายในของเขาเนี่ยนะคะจะใหญ่กว่าแล้วนะคะห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเขาก็ยาวกว่าด้วยและที่สำคัญเบาะหลังเขายังพับได้อีกด้วยนะเอาละค่ะเดี๋ยวโบจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโปรโมชั่นกันนะคะว่าวันนี้โบมีโปรโมชั่นอะไรมาฝากบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับใครเนี่ยที่ดูมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบจุดต่อจุดเลยนะคะฉบับโบเองนะคะสำหรับเจ้าตัวนิสสันนะคะ Teana นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ เอ็กซ์ แอล ค่ะหรือจะเป็นเจ้าตัว Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี ปี สิบแปด ทั้งสองคันเลยค่ะชอบคันไหนรักคันไหนวันนี้โบมีโปรโมชั่นมาฝากค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่รับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้วันนี้ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งค่ะแถมฟรีคาร์ซีทหนึ่งตัวนะคะลองรับน้ำหนักได้นะคะตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงนะคะหกปีกันเลยทีเดียวค่ะกลับบ้านไปและที่สำคัญมากกว่านั้นเลยนะคะวันนี้ค่ะทั้งสองคันเลยค่ะใครได้เป็นเจ้าของบัวรับประกันเครื่องเกียร์นะคะสองร้อยกว่ารายการนะให้สองปีนะคะสูงสุดนาน สองหมื่น โลกันเลยทีเดียวค่ะและโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายค่ะภายใน สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะและอย่าลืมมาทักทายกันที่เต็นท์เนาะสำหรับวันนี้ค่ะโบต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะใครอยากให้เปรียบเทียบคันไหนอยากให้รีวิวคันไหนนะคะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยแล้วมาเจอกันสวัสดีค่ะ